ของ ค่ำคืนเมื่อวานนี้จนกระทั่งมาถึงวันนี้ผมก็กำลังจะหมายความถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เล่าโดยสรุปแบบนี้แล้วเดี๋ยวจะมีอินเสิร์ตประกอบให้นะฮะว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเมื่อวานนี้นะครับช่วงประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่ มีเที่ยวบินสัก 5-6 เที่ยวบินนะครับที่ เดินทางมาจากจริงๆต้นทางคือสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็มาต่อที่ ต่อเที่ยวโทษมาทรานสิตที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีอีกหลายประเทศเอาเป็นว่าสัก 5-6 เที่ยวบินได้ แล้วก็มีกลุ่มผู้โดยสารนะครับ ค่อยๆเล่านะมีกลุ่มผู้โดยสาร158 คนนะครับมีกลุ่มผู้โดยสาร158 คนนะครับที่มาถึงแล้วก็ เข้าสู่กระบวนการในการคัดกรองเบื้องต้นเนี่ยค่อนข้างนาน ค่อยๆไปดีๆนะครับค่อยๆไปดีๆเข้าสู่กระบวนการคัดกรองที่สุวรรณภูมิเนี่ยทีละช็อตช็อตช็อตทีละคนทีละคนทีละคนแล้วมันค่อนข้างนาน นะครับอันนี้เรื่องหนึ่ง พอนานเสร็จปุ๊บเนี่ยกว่าจะเสร็จทุกคนนะครับกว่าจะเสร็จทุกคนหนึ่งละพอเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนก็มากันอยู่ที่ด้านหน้าใช่ไหมฮะพอมาอยู่ที่ด้านหน้าเสร็จปั๊บเนี่ย มันก็เกิด คืออารมณ์ผมไม่ต้องเข้าใจนะ ความไม่ชัดเจนที่เกิดขึ้น ความรอนานที่เกิดขึ้นแบบนั้นก็ทำให้เกิดการกระทบกระทั่งกันนะครับมีการพูดคุยกันด้วยอารมณ์ที่อาจจะร้อนขึ้นมาหน่อย ระหว่างกลุ่มพี่ๆคนไทยทุกคนนะครับกับกลุ่มเจ้าหน้าที่ผมเล่าแบบนี้ว่า ปัญหาสำคัญตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ จนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมครับ มันเกิดขึ้นเพราะการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน มันเกิดขึ้นเพราะการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนฮะ ทำไมผมถึงบอกแบบนี้ผมจะใช้เวลาสั้นๆนะครับย้อนกลับไปว่า เมื่อมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วทุกคนก็มีการเจรจากันใช่ไหมครับสุดท้ายมีพลตรีคนหนึ่งซึ่ง ล่าสุดเนี่ยก็ถูกตั้งกรรมการสอบไปแล้วเนี่ยมาเจรจาแล้วก็มีการปล่อยตัวกลับไปแล้วก็มีการอ้างถึงผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผมจะแจ้งข่าวดีนะมีผู้ใหญ่ปล่อยให้พวกเรากลับไปได้นะแต่ถ้าผ่านด่านเคอร์ฟิวต้องชี้แจงนะว่าเรามาจากไหนอย่างไรแบบนั้น หลายๆคนคงยังไม่ได้หลายๆคนยังไม่ได้เห็นเหตุการณ์นั้นใช่ไหมครับ ยังไม่ได้เห็นเหตุการณ์นี้นะแต่ผมจะให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนดูคลิปนี้ก่อนจะพาไป วิเคราะห์แล้วก็ลงลึกกันว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นในช่วงที่ผ่านมา สักครู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ฟังพร้อมกันว่า วันเนี้ย ก่อนให้ฟังนิดหนึ่งนะว่าเมื่อวานเนี่ยวันเนี้ยกลุ่มพี่ๆผู้โดยสารทุกคนอันนี้ต้องย้ำก่อนว่าทุกคนเป็นคนไทยนะครับกลับเข้ามาเนี่ยเป็นสิทธิตามพลเมืองเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วทีนี้เขาให้ผลว่าจริงๆเนี่ยหลายคนบอกว่าไม่ได้ต้องการจะหนีนะครับแต่ว่ามันมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นความไม่ชัดเจนว่าฉันต้องไปจุดไหนอย่างไรฉันจะต้องไปกักตัวที่ไหนไม่มีใครที่จะให้คำตอบได้อย่างชัดเจนผมนึกว่ามันเป็นปัญหา ตรงนี้มันเป็นปัญหาด้านการสื่อสารเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทาง ด่านควบคุมโรคหรือกระทั่งแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเนี่ย ศูนย์ด้านความมั่นคงเนี่ยที่มีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานหัวหน้าศูนย์นี้ซึ่งเป็นศูนย์ย่อยในโควิด -19 เนี่ยนะ ภารกิจด้านความมั่นคงต้องรู้อยู่แล้วนะครับว่าเที่ยวบินต่างๆที่จะเดินทางลงมาที่สุวรรณภูมิเนี่ยจะลงช่วงไหนอย่างไร แบบนั้นนะฮะแต่ว่าเรื่องนี้ผมอยากให้ฟังคลิปนี้ก่อน ซึ่ง ให้ดูก่อนเป็นจังหวะที่ มีไอ้เปิดเผยกันทั้งหมดแล้วนะครับให้เป็นดูจังหวะที่ หลังจากที่มีการรอกันอยู่นานอยู่ 4-5 ชั่วโมงเนี่ย แล้วก็มีการประสานไปยังท่านพลตรีเดี๋ยวผมบอกอีกครั้งนึงเป็นท่านไหนบอกได้แล้วนะครับตอนนี้ถูกตั้งกรรมการสอบเรื่องการใช้หน้าที่ว่าก้าวก่ายหรือว่าอย่างไรเนี่ยนะครับมาเจรจาตรงนี้ซึ่งเจรจาอย่างไรเดี๋ยวดูพร้อมกันครับ โอเค
มาขยับเข้ามาใจเย็นใจเย็น ระยะห่างเขาก็ได้ไม่เป็นไร คราวนี้ ทางผู้ใหญ่ อนุญาตให้พวกเรากลับบ้านได้ ข้อที่สอง เมื่อเราปล่อยไปแล้ว
ดูนะครับ
ท่านจะต้องรับผิดชอบตัวเอง ข้อที่สาม ขอร้องเพื่อ ให้ทุกคนเนี่ย ผ่านจุดนี้ไปด้วยความเรียบร้อยด้วยกัน สงบปากสงบคำอันนี้ขอโทษที่ใช้คำพูดไม่ดี
ได้ยินไหมครับ
ขอให้คิดเสียว่า ผู้ใหญ่ที่มีอยู่ในนี้ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ ได้ประสานงานในส่วนที่เกี่ยวข้อง ซึ่ง ถ้าทุกคนออกจากที่ไป ด้วยความสงบเรียบร้อย การประสานงานของเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบสถานการณ์ในวันนี้
ให้ฟังก่อนนะครับ
จะลดปัญหาให้กับเจ้าหน้าที่ของเรา เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกคนผ่านจุดนี้ไปแล้วปุ๊บเนี่ย รับผิดชอบในการเดินทางด้วยตัวเอง หากมี ปัญหาในเรื่องของเคอร์ฟิว ทุกคนมีเอกสารอะไรอยู่ในมือให้เก็บเอาไว้ อธิบายชี้แจงด้วยเหตุด้วยผลตามเอกสารของทางราชการที่มีอยู่ในมือ ทั้งที่ท่านได้มาจากต่างประเทศ ทั้งท่านที่มีอยู่ในแล้วที่มีอยู่ในประเทศไทย ที่สามารถบอกเจ้าหน้าที่ได้ว่าท่านคือคนไทย ท่านไปทำอะไรท่านมีความปลอดภัยในเรื่องของโรคหรือส่วนอื่นๆ ทุกคน เข้าใจนะครับ หวังว่าสิ่งที่พวกท่านขอร้องมา จบ แค่นี้ขอรับทราบนะครับ ถ้ารับทราบเข้าแถวให้เรียบร้อย
โอเค อันนี้เผื่อใครที่ยังไม่ได้เห็นคลิปนี้อันนี้ผมตรวจสอบเรียบร้อยนะครับแล้วก็จริงๆนำเสนอผ่านสื่อไปหลายสื่อแล้วเผื่อใครที่ยังไม่ได้อัปเดตเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะอันนี้คงได้เห็นแล้วนะครับผมเล่าแบบนี้ก่อนว่าจริงๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่แกปช่วงว่างระหว่างที่กลุ่มพี่น้องคนไทยทุกคนที่เดินทางกลับมาเนี่ย ส่วนหนึ่งอาจจะมีข้อความบอกว่าอาจจะไม่รับทราบว่าต้องไปกักตัวอันนี้หนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมพาวิเคราะห์ย้อนกลับไปว่าต้องรับทราบหรือไม่นะแต่กลุ่มหนึ่งก็คือว่าเขาเนี่ยพร้อม โดยเฉพาะกลุ่มพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่พร้อม แล้วก็ต้องการที่จะเข้าสู่การกักตัวเองกับการตัวเอง14วันเนี่ยแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยเขาขอความเป็นธรรมนิดนึงตรงที่ว่า ระหว่างนั้นเนี่ยมันไม่มีความชัดเจนคือมันไม่มีความชัดเจนว่าจะพาฉันไปที่ไหนอย่างไรพาไปที่ไหนไปที่สัตหีบไหมหรือจะไปที่โรงแรมจุดๆแถวพื้นที่กรุงเทพจุดไหนจะไปยังไงนู่นนั่นนี่หาคำตอบแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปคนนั้นโยนไปคนนั้นคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นคนนี้ ผมมีโอกาสคุยกับคนไทยหนึ่งคนวันนี้นะครับ ซึ่งจุดสำคัญมันอยู่ที่ว่าเมื่อความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้ต้องค่อยๆไปนะต้องผมจะเล่ายึดคือให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเอาข้อเท็จจริงนะครับตรงกลางนะไม่ไปปักปำหรือทั้งสิ้นนะครับคืออย่างนี้ ท่านพลตรีที่มาเจรจาเนี่ยจริงๆแกก็ไม่ใช่ผู้รับผิดชอบโดยตรง เพราะว่าตามรายงานเนี่ย แกเนี่ยไม่ใช่หัวหน้าที่จะมาเจรจาเรื่องนี้โดยตรงนะ แต่ตามรายงานเนี่ยนะครับมีข้อมูลจากฝ่ายความมั่นคงบอกว่าจริงๆแล้วแกเนี่ยมาปฏิบัติหน้าที่ ในส่วนอื่น ซึ่งแต่พอถึงตรงนั้นเนี่ยเมื่อมันมีการเจรจาเกิดขึ้นนี่บอกแบบนี้ครับผมเอาข้อมูลชุดนี้นะครับจากพี่เล็กวัฒนานะเปิดเผยผ่านสื่อไปแล้วนะครับบอกว่า เหตุการณ์ที่คนไทยเดินทางกลับจากต่างประเทศ152คนไม่ความร่วมมือในช่วงแรกที่บอกแบบนั้นเนี่ยนะครับจนเป็นเหตุให้มีการโต้เถียงกันในช่วงสักครู่ และก็จนเป็นเหตุให้พลตรีโกศลชูใจนายทหารกลาโหมต้องมาเจรจาและก็ปล่อยให้คนไทยกลับบ้านไม่ต้องกักตัวเนี่ยแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเนี่ยนะครับ ทีนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นของสปม.ก็คือศูนย์เอาเป็นว่าศูนย์ความมั่นคง ศูนย์ความมั่นคงในประเทศไทยเนี่ยในศูนย์โควิดเนี่ยนะที่มีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นหัวหน้าศูนย์เนี่ยบอกว่า เกิดจากการที่ผู้โดยสารใช้เวลารอขั้นตอนการตรวจสอบการตรวจโรคค่อนข้างนานเพราะว่าอยู่ในช่วงของเคอร์ฟิว เห็นไหมครับ แบบนี้นะอันนี้เดี๋ยวมีอีกอันนี้อีกบอกแล้วว่าบางหลายส่วนทีนี้ก็กลายเป็นว่าจนสุดท้ายเนี่ยเกิดเหตุความวุ่นวายนะครับแล้วในระหว่างนั้นเนี่ยก็มีการประสานให้ทางเสโก้หรือว่าพลตรีโกศลชูใจเนี่ยที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ที่สุวรรณภูมิอยู่เพราะได้รับมอบหมายจากกระทรวงกลาโหมไปทำหน้าที่ประสานงานเรื่องการจัดยานพาหนะในการรับส่งพูดง่ายคือไม่มีใครอยู่เลยอ่ะก็ต้องไปเรียกท่านมาแบบนั้นนะครับมันมีทั้งสองฝ่ายอย่างที่ผมบอกว่ามีกลุ่มที่พร้อมกับกลุ่มที่ไม่พร้อมก็มีส่วนการเจรจาก็ต้องยอมรับว่าปล่อยกลับไปก็ผิดไม่ถูกต้องแต่ก็คงเป็นเพราะความกดดันด้วยเช่นเดียวกัน เห็นไหมมันเป็นแบบนี้ทีนี้จุดหนึ่งเนี่ยวันนี้สุดท้ายเนี่ยนะครับท่านพลตรีโกศลเนี่ยก็เลยถูกตั้งคำถามว่าอะไรผู้ใหญ่นั้นคือใครอะไรผู้ใหญ่ใครสั่ง จะ ใหญ่กว่าพรกฉุกเฉินได้อย่างไรนะครับแล้ววันนี้ก็ถูกตั้งกรรมการสอบจนได้ถูกเรียกตัวกลับ พร้อมกับลูกน้องพร้อมกับเจ้าหน้าที่ด้วยที่สุวรรณภูมิถูกเรียกตัวกลับเลยครับแล้วก็มีการตั้งกรรมการสอบ หาข้อเท็จจริงมา ทีนี้ยังไม่จบเรื่องนี้อันนั้นฝั่งหนึ่งนะ แต่ว่ามันมีข้อเปรียบเทียบก็คือว่า วันนี้หลังจากเกิดเหตุเนี่ยพอปล่อยเสร็จปั๊บเนี่ยมันเลยกลายเป็นปัญหาใหญ่ตั้งแต่ช่วงเช้าเห็นไหมฮะ ในทั้งหมด ประมาณสัก 5-6 เที่ยวบินเนี่ย มีอยู่158 คน นะครับ158 คนเนี่ย เมื่อคืนนี้มี3คนที่มีไข้แล้วก็หลุดออกจากช่วงที่มีการเจรจาไป ช่วงเช้าตรู่ตามกลับมาได้ ควบคุมตัวกลับมาได้เข้าสู่กระบวนการในการกักตัว แบบนี้นะฮะอันนี้จุดหนึ่งนะ อีกจุดนึงก็คือว่าใน158 คนเนี่ย หลังจากเมื่อคืนผ่านพ้นไปเนี่ยมี6คนที่เขายอมเข้าสู่การกักตัวเรียบร้อยแต่โดยดี เพราะฉะนั้นในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่วุ่นเนี่ยมีทั้งหมด152 คน ที่กระจายไปยังต่างจังหวัด หลายๆคนเลยนะ วันนี้ท่านนายกก็วันนี้ผอ.ศูนย์เนี่ย เรียกประชุม 9 โมงเช้าแล้วพอผมอ่านข่าวเช้าเสร็จปั๊บผมมามอนิเตอร์คุณหมอทวีสินเนี่ยแกก็แถลงในฐานะโฆษกศูนย์โควิด -19 นะ152 คนเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมในจุดหนึ่งคือเดี๋ยวรอข้อเท็จจริงที่แท้จริงจริงๆปรากฏเพราะว่าหลายคนก็ต้องขอความเป็นธรรมบอกว่าจริงๆเป็นเพราะว่าก็ให้ปล่อยก็ปล่อยแบบนั้นแต่ว่าก็ท่านพลตรีท่านก็บอกว่าก็มันก็กดดันน่ะก็ว่ากันไปแต่สุดท้ายเมื่อปล่อยกลับไปก็ต้องตามกลับมาวันนี้ณวินาทีนี้ที่เรานั่งพูดคุยใน ArtTalk Live กันอยู่เนี่ยหรือว่าเอาไว้ชัดเวอร์ชันพิเศษก็ตามทีแล้วแต่จะเรียกเนี่ยนะครับ152 คนนั้นตามกลับมาได้ทั้งหมดแล้ว มารายงานตัวครบหมดแล้วนะครับเมื่อช่วง 3 ทุ่มเศษๆที่ผ่านมายืนยันโดยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะครับ กลับมาได้เรียบร้อยทีนี้อย่างที่น้องแฮกเกอร์บอกเลยครับว่า ช่วงกลางวันสัก 11 โมงกว่าที่คุณหมอทวีสินแถลงในวันนี้คุณหมอทวีสินเป็นวันนึงที่แถลงดุมากนะน้ำเสียงเข้มนะฮะบอกว่า กลุ่มคนไทย152คน ที่เดินทางกลับเข้ามาสุวรรณภูมิแล้วแยกย้ายกระจายไปตามพื้นที่กรุงเทพและต่างจังหวัด ท่านใช้คุณหมอทวีสินใช้คำนี้ นี่ ผมอยากจะให้ดูคลิปเพราะว่าวันนี้คุณหมอเสียงเข้ม มากพอสมควรนะครับ ซึ่งก็ตกใจเหมือนกันนะ ไม่ค่อยเคยเห็นครับ อยากให้ดูครับวันนี้มีอินเสิร์ตครบเลยฮะ
มาเลยครับ ที่สนามบินสุวรรณภูมิที่เรานัดหมายกันก็ได้ ไปกันทั้งครอบครัว เราต้องการให้ท่านได้เข้ามา เพื่อที่เราจะได้ดูแลท่าน ท่านเป็นผู้สัมผัส ทางกระทรวงสาธารณสุขจะอยู่ที่ศูนย์ EOC ที่สุวรรณภูมิด้วย ก็จะได้ record หรือบันทึกสอบสวนโรค แล้วก็ลงประวัติเพื่อติดตามท่าน สำหรับครอบครัว ขอให้ปฏิบัติดังนี้ด้วยครับ คือการ home quarantine หรือการ กักตัวเองอยู่ที่บ้านอย่างเคร่งครัด ถือว่าท่านได้สัมผัสหรือใกล้ชิด
เห็นไหมฮะ วันนี้คุณหมอแถลงช่วงเช้าคือพูดง่ายคือขอให้รายงานตัวกลับมาทั้งหมด152คน และกลุ่มญาติที่น้องไข่เจียวที่น้องแฮกเกอร์เข้าไข่เจียวถามก็คือว่า จริงๆเขามีมาตรการให้กลุ่มญาติที่กลุ่ม152คนไปสัมผัสเนี่ยต้องกักตัวด้วยนะครับกักตัวอยู่ที่บ้านครับแต่ตอนนี้เอาเป็นว่า152คนเนี่ย ไปอยู่ในที่สัตหีบเรียบร้อยไปอยู่ในพื้นที่ของโรงแรมในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร เรียบร้อยแล้วล่ะครับไปครบเรียบร้อยแล้วถือว่าก็จบลงด้วยดีแต่ มีเสียงที่ ชื่นชมเช่นเดียวกันนะครับผมอยากจะให้ดูคลิปนี้ คนก็ตั้งคำถามว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆน่าสนใจตรงที่ว่าหลังจากที่เที่ยวบินสัก 4-5 เที่ยวบินนั้น landing เรียบร้อยเนี่ยนะฮะ ช่วงค่ำเนี่ยปรากฏว่ามีเที่ยวบินที่มาจากเกาหลีใต้อีกหนึ่งเที่ยวบิน ซึ่ง เที่ยวบินนี้เนี่ยมีการพูดคุยและเจรจาอย่างเป็นหลักเป็นแหล่ง โดยเฉพาะท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับซึ่งผมอยากจะให้ทุกคนฟังคลิปนี้ มันเป็นตัวอย่างที่ดีของการจัดการแต่คำถามก็คือว่าก่อนหน้าทำไมถึง ไม่พูดคุยให้เร็วกว่านี้หลายคนก็ตั้งคำถามผมอยากให้ฟังคลิปนี้ครับ
จะไม่รู้ว่าไม่ติดท่านต้องไปอยู่ในความดูแลของแพทย์นะครับ จำนวน 14 วัน นะครับ เพราะถ้าเกิดท่านติดไปติดในครอบครัวท่านอีกเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ทางท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคติดต่อครับคุณหมออะไรนะเดี๋ยวท่านแนะนำตัว
1 2 3 4 5 ครับ ตกลง พร้อมยังนะพร้อมยัง พร้อมแล้วนะ ยินดีด้วยที่มี คนต้อนรับเยอะแยะเลย นะครับพวกเราเนี่ยอยู่ในภาวะ การประกาศพระราช กำหนดฉุกเฉิน นะมี ติดเชื้อเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้เสียชีวิตด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำตอนนี้ก็คือทุกคน ที่เข้าประเทศไทย ทุกท่านจะต้องถูกดูแลอย่างดี โดยการนำทุกคน ไม่ใช่เพราะพวกเราใครก็ได้ที่มาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ต้องไปอยู่ในส่วนที่ทางรัฐจัดให้ก่อนนะครับจัดให้ก่อน เช่น วันนี้สิ่งที่เราจะวันนี้ทั้งหมดที่จะไปคือสัตหีบ เขาจะดูแลเราอย่างดีนะอย่าหนีไปไหนนะฮะเพราะหนีไปแล้วเนี่ยพวกท่านทุกคนเนี่ยจะถูกจับมาอยู่ที่เดิม เขาจะดูแลเรื่องน้ำเรื่องอาหารอย่างดีเรียบร้อย
โอเคขอบคุณข่าวช่องวันด้วย
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ง่ายๆคือว่าหลังจากนั้นพอมี เที่ยวบินที่มาจากเกาหลีเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับประมาณ100เกือบ200คนนะ แล้วก็มีการชี้แจงกันจบลงด้วยดีครับแล้วทุกคนก็น่ารักมากๆแล้วก็ไปที่สถานกักตัวที่สัตหีบเช่นเดียวกันอันนี้จบลงด้วยดีซึ่งก็ถือเป็นโมเดลที่ต้องนำไปปรับใช้ต่อไปเพราะมันสำคัญมากๆมันสำคัญมากๆนะครับอันนี้จบลงด้วยดีทีนี้ ผมอยากจะเล่าต่อไปเมื่อช่วงเช้าเนี่ยไลฟ์ไปรอบนึงตอนนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยไอ้ณวินาทีนี้ที่เกิดขึ้นณวันนี้เนี่ยนะครับไอ้มาตรการที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย สรุปมันปิดหรือไม่ปิดเมืองมันปิดประเทศไม่ปิดประเทศคนต่างประเทศต้องเดินทางเข้ามาแล้วใช้มาตรการไหนอะไรไงมันมีอยู่3เรื่องหลักๆค่อยๆไล่ไทม์ไลน์พร้อมๆกันนะ อันดับแรกเนี่ยผมพาเพื่อนๆย้อนกลับไปดูว่าวันที่19มีนาคมที่ผ่านมา มันมีคำสั่ง ของสำนักงานคณะกรรมการการบินพลเรือน นะครับหรือว่าการท่าอากาศยานแบบเนี้ย เกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วดูผมสรุปแบบนี้นะ อยากให้เพื่อนพี่ๆทุกคนดูพร้อมกันก็คือว่านี่ เป็นสิ่งที่เราทุกคนเนี่ยต้องปฏิบัติตาม แนวทางปฏิบัติในการเดินทางเข้าประเทศไทย มีออกเมื่อวันที่19มีนาคมนะครับและมีผลบังคับใช้คือ22มีนาคมฮะทุกเที่ยวบิน ผมเล่าสั้นๆคือกลุ่มคนที่เป็นชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาเนี่ยถ้าคุณเดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยชาวต่างชาติตั้งแต่22มีนาคมนะ1ครับคุณต้องมีใบรับรองแพทย์ว่าคุณไม่ติดโควิด -19 นี่คือข้อแรก2คุณต้องมีประกันชีวิตครับมูลค่า 100,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ตีประมาณเกือบ3ล้านบาทมาการันตีกับเจ้าหน้าที่มิฉะนั้นคุณไม่สามารถจะขึ้นบินหรือกระทั่งคุณไม่สามารถจะผ่านด่านตม.เข้ามาในประเทศไทยได้อันนี้ชาวต่างชาติยากมากๆแล้วถ้าคุณมี2แบบ2เรื่องนี้จริงๆเนี่ยนะครับคุณมาถึงเสร็จปั๊บคุณต้องลงเขียนใบไอ้เนี่ย เขาเรียกว่าใบต8กรอกข้อมูลว่าคุณไปไหนนู่นนั่นนี่ต้องโหลดแอปพลิเคชัน AOT หรือว่าการท่าอากาศยานติดตามตัวต่อไปให้เขาเช็ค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 ทุกวันแล้วเข้าสู่การกักตัว14วัน อันนี้คือชาวต่างชาติ แต่สำหรับชาวไทยณวันนั้นนะครับตั้งแต่22มีนาคมนะประกาศฉบับนี้นะครับย้ำว่าประกาศฉบับนี้ตั้งแต่22มีนาคมนะ กลุ่มพี่น้องคนไทยที่เดินทางเข้ามา1ครับต้องมีใบรับรอง ต้องมีใบรับรอง แพทย์ ในระยะ72ชั่วโมงไม่เกินอายุ72ชั่วโมงคือ3วันว่าเรามีความสามารถพร้อมสำหรับบินเขาเรียก fit to fly fit to fly ต้องไม่เกิน72ชั่วโมงหรือ3วันนะครับ แล้วก็เอาใบรับรองแพทย์นี้ไปติดต่อที่สถานกงสุล หรือไปติดต่อที่สถานทูตเพื่อขออนุญาตลงทะเบียนเพื่อจะเดินทางกลับมาในประเทศไทย อันนี้คือสำหรับคนไทยและเมื่อเข้ามาถึงเนี่ย เขาก็ต้องผ่านมาตรการสำคัญคือตรงนี้ข้อนี้ ไม่เป็นไรไม่เห็นไม่เป็นไรข้อนี้ บอกว่าจะต้องผ่านมาตรการการควบคุมกักตัวเป็นดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคที่สนามบินหรือเจ้าหน้าที่ด่านของกระทรวงสาธารณสุขในการจะ นำตัวไปกักกันกักตัวเพื่อเฝ้าดูอาการเป็นระยะเวลา14วัน จะเป็นที่ภูมิลำเนาช่วยคนดูนะ จะเป็นที่ภูมิลำเนาหรือที่ที่รัฐกำหนดก็ได้ ซึ่งรอบนี้เนี่ย มันกลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ที่เขากำหนดที่รัฐกำหนดเอาไว้ไงครับคือที่สัตหีบกับที่โรงแรมกรุงเทพ2แห่ง เพราะฉะนั้นต้องปฏิบัติตามครับต้องปฏิบัติตามอันเนี้ย ช็อตแรกคือช็อตวันที่22มีนาคมนะฮะ หลักฐานสำคัญอันที่2คือว่า พรกฉุกเฉิน พรกฉุกเฉินเมื่อวันที่26มีนาคมที่มีผลบังคับใช้ไปในข้อกำหนดตามมา16ข้อผมให้เพื่อนๆไปเปิดดูได้เลยนะครับในข้อ3กับข้อ11มันเป็นเรื่องเดียวกันกับที่เขียนเอาไว้ในประกาศฉบับนี้ของทางการท่าอากาศยานของทางสำนักงานการบินพลเรือนคือว่าคือเขียนล้อกันมาเหมือนกันเป๊ะเลย เพื่อให้มันคลุมเป็นเรื่องเดียวกันอันนี้จุดหนึ่ง ทีนี้คำถามต่อไปคือแล้วมันมีอะไรอีกบ้าง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับวันที่2เมษายนเนี่ยผมจำได้โค้ดคำพูดของคุณหมอทวีสินวิษณุโยธินนะครับโฆษกศูนย์โควิด -19 บอกว่า มีข้อสั่งการโดยผอ.ศูนย์คือโดยรัฐบาลนั่นแหละว่า ขอให้ชะลอการเดินทางเข้ามาในประเทศทั้งชาวต่างชาติและคนไทย ถามว่าเดินทางได้ไหมเดินทางได้แต่ขอชะลอก็จะดีชาวต่างชาติเนี่ยขอชะลอไปจนถึงวันที่2ถึงวันที่15เพราะว่า2เหตุผลครับ1เขาเกรงกลัวว่าชาวต่างชาติจะไม่รู้ว่าเดี๋ยวหลงเดินทางเข้ามาคิดว่าไทยยังเล่นน้ำสงกรานต์อยู่มันเป็นไปได้เหมือนกัน เขาอาจจะไม่ได้รู้เลยว่าเราเนี่ยไม่ได้มีการเล่นน้ำสงกรานต์แล้วในปีนี้แบบนี้นะครับไม่ได้มีการจัดประเพณีสงกรานต์แล้วเดี๋ยวหลงเข้ามาอยากจะเข้ามาอีกอันนี้1 2กลุ่มชาวต่างชาติที่จะเข้ามาหนีร้อนมาพึ่งเย็น ความหมายตรงนี้คือว่าการแพทย์ของเขามีปัญหาเตียงไม่พอโรงพยาบาลไม่พอขอเข้ามาไทยเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการในการรักษา แบบนั้นนะครับแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยชะลอชาวต่างชาติแบบนี้นะครับซึ่ง สำหรับคนไทยก็ชะลอเช่นเดียวกัน แต่ถามว่าช่วงคาบเกี่ยว พี่น้องคนไทยที่เดินทางมาในช่วงวันสองวันที่ผ่านมามาได้ไหมมาได้เพราะว่าหลักฐานเอกสารเขาครบประเด็นมันอยู่ตรงนี้หลักฐานเอกสารเขาครบมีใบรับรองแพทย์นู่นนั่นนี่มีใบรับรองจากสถานกงสุลแต่มาแล้วเนี่ยมาได้แต่ต้องเข้าสู่การกักกันตัวครับ หนีไม่ได้ครับมาเสร็จปุ๊บต้องเข้าสู่การกักตัวครับ14วันครับ อันนี้ไม่ได้หลีกเลี่ยงไม่ได้เด็ดขาดเพราะเป็นไปตามพรบควบคุมโรคและเป็นไปตามพรกฉุกเฉินอย่างแท้จริงอันนี้หลุดรอดไปไม่ได้ นะครับแต่ก็ต้องไปไล่บี้กันว่าคนที่ปล่อยเนี่ย คือผิดพลาดตรงจุดไหน นะครับเป็นผิดพลาดเพราะถูกกดดันด้วยแหละแต่ส่วนหนึ่งก็อาจจะไม่ทราบหน้าที่ด้วยก็ว่ากันไปแต่ย้ำว่า หนีหรือว่าหลบเลี่ยงการไปเข้าสู่การกักตัว14วันไม่ได้ อันนี้ต้องย้ำกันให้เห็นภาพอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้น ใช่ครับเจ้านายของพี่คุณสุทธิชัยโพสต์ว่ารับคนไทย100 คนจากวิธีรักษาที่สุลาเวซีอินโดนีเซียสนามบินได้ถูกต้อง ที่น้องแฮกเกอร์พิมพ์มาเนี่ยดีมากๆนะครับที่คุณสุทธิชัยเล่าให้ฟังเนี่ย เพราะจะย้อนกลับไปเมื่อสักช่วง วันจันทร์ที่ผ่านมาผมยกตัวอย่างปิดท้ายเนี่ยฮะ จำได้ไหมครับว่าน้องๆนักศึกษา34คน ที่เดินทางกลับจากปากีสถานน่ะ ย้ำนะครับว่าน้องๆ34คน ที่เดินทางกลับจากปากีสถานและก็กลับมาในไทย ถึงสนามบินเสร็จปุ๊บ น้องๆกลุ่มนี้ ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับ เขาถูกคัดกรองถูกคัดแยก แล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิตรวจวัดความเสี่ยงต่างๆทั้งหมด ใครที่มีไข้ขึ้นสูง แล้วเสี่ยงจะติดเชื้อเขาเอาน้องๆไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาใครที่อุณหภูมิปกติแต่ถือว่ามาจากจุดเสี่ยง ทุกคนก็ไปอยู่ศูนย์เฝ้าระวังระดับอำเภอนะครับ ทุกคนตอนนี้อยู่ที่ศูนย์เฝ้าระวังระดับอำเภอทั้งที่ยะลาที่ปัตตานีนราธิวาส ที่สงขลาก็มี เนี่ยฮะเขายังไม่ได้กลับบ้านนะอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังให้เห็นภาพชัดว่าน้องๆที่เดินทางกลับจากปากีสถานก็ต้องเข้าศูนย์เฝ้าระวังเช่นเดียวกัน เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นมาตรการมันก็ชัดเจนว่าภาษาชาวบ้านคือตอนนี้ให้เราท่องได้เลยว่าใครที่เดินทางมาตอนนี้จะต้องเข้าสู่กระบวนการในการกักตัว14 วันตามกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกำหนดเอาไว้อย่างชัดเจนฝ่าฝืนก็มีโทษครับ ปรับ 20,000 คุกไม่เกิน เท่าไหร่4 ปีป่ะเนี่ยประมาณนี้ฮะ เนี่ยแต่ว่ามีทั้งจำทั้งปรับกันแล้วกันเห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยมีจุดหนึ่งแล้วแล้วก็วันนี้มีการถูกดำเนินคดีไปแล้วที่จังหวัดหนึ่งนะครับที่จังหวัดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมอยากจะวิเคราะห์เล่าสู่ฟังว่า ที่มาที่ไปกระบวนการขั้นตอนทั้งหมดมันอยู่จุดไหนอย่างไรแต่ อยากสะท้อนถึงปัญหาครับ เชื่อไหมว่า วันนี้ผมอะ ไปนั่งนึกดูว่า สิ่งที่ท่านพลตรีท่านพูดนะครับที่มีการปล่อยไปเนี่ย แล้ว บอกว่าเมื่อไปถึงจุดจุดหนึ่งที่เป็นด่านคัดกรองต่างๆด่านที่อยู่ในท้องถนนเนี่ยสมมติเมื่อคืนนะกลุ่มพี่น้องคนไทยเดินทางไปถึงด่านเนี่ย และไปผ่านด่านตรวจเนี่ย ถ้าชุดข้อมูลตรงกันนะถ้าการสื่อสารไม่มีปัญหานะครับเชื่อไหมว่าเจ้าหน้าที่ที่ด่านตรวจทุกคนเนี่ย จะต้องทราบว่าทุกคนนั้นเดินทางกลับมาจากประเทศเสี่ยง แล้วจริงๆเนี่ยต้องผลักดันคือต้องนำตัวกลับไปที่สุวรรณภูมิเลยแหละ อันเนี้ยเป็นปัญหา มันต้องรับทราบเป็นองคาพยพไม่ใช่รับทราบเป็นท่อนๆการสื่อสารก็ต้องสื่อสารเป็นองคาพยพไม่ใช่สื่อสารเป็นท่อนๆแล้วไม่ใช่สื่อสารเฉพาะกลุ่มแล้วไม่ใช่การเข้าใจเฉพาะบุคคลฮะ มันต้องเข้าใจใน องคาพยพเดียวกัน ในทั้งสุวรรณภูมิเนี่ยผมบอกเลยว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนต้องเข้าใจตรงกันครับ ไม่ใช่ฉันก็ไม่รู้จะให้ข้อมูลยังไงคนนี้ก็ไม่รู้จะให้ข้อมูลยังไงมันเนี้ยมันไม่ได้แล้วจะเกิดการแบบนี้ขึ้นอีก แต่หลังจากนี้คงไม่เกิดแล้วล่ะเพราะเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่ คนหนึ่งคนแพร่เชื้อไปได้เนี่ย100 กว่าคนแพร่เชื้อไปได้เป็นพันๆคนเลยนะครับถ้าเรายึดตามโมเดลสัดส่วนของที่เวทีมวยลุมพินีอ่ะ มันมีโอกาส1 ต่อ 5ครับ หรือ1 ต่อ 8ประมาณนี้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยถือว่ามันเป็นปัญหาเรื่องการสื่อสารและข้อมูลที่ไม่ตรงกัน ดูสิครับว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถรู้ไหมล่ะว่าหลักเกณฑ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่22มีนาคมที่ผ่านมา กระทั่งมาพรกฉุกเฉินกระทั่งมาข้อสั่งการของผอ.ศูนย์เนี่ยเมื่อวันที่2เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยว่าขอให้ชะลอการเข้าประเทศนะ อันนี้ต้องรู้เป็นองคาพยพและต้องถ่ายทอด รู้ว่าถ้าเจอตัวปุ๊บต้องสั่งกลับไปที่ สุวรรณภูมิสั่งกลับต้องพาตัวกลับไปที่สุวรรณภูมิ แบบนี้ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นปัญหาของการที่มันเป็นท่อนๆและเป็นปัญหาเรื่องการสื่อสารเหมือนกันท่ามกลางปัญหาทั้งสองฝ่ายนะครับ กลุ่มคนที่ดื้อแพ่งก็ไม่ได้ครับก็ต้องเข้าที่จะเข้าสู่การ กักตัวอยู่ดีส่วนเจ้าหน้าที่ก็ต้องชี้แจงให้มันชัดเจนมากกว่านี้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ น่าเหมือนที่น้องแฮกเกอร์บอกครับเจ้าหน้าที่ต่างๆต้องสงสัยแล้วว่าทำไมไม่ถูกกักตัวเพราะมาจากต่างประเทศเห็นไหมแต่พอสงสัยเสร็จปุ๊บไม่กล้าทำอะไรไง ไม่กล้าทำอะไรพอสังคมไทยเป็นแบบนี้ครับพอบอกผู้ใหญ่สั่งมาผมเชื่อเพื่อนๆพี่ๆคงเคยได้ยินน่ะผู้ใหญ่สั่งมา โดยเฉพาะหน่วยงานราชการเฮ้ยผู้ใหญ่สั่งมาระบบอุปถัมภ์ระบบเกื้อหนุนกันแบบนี้มันก็ทำให้ ผู้น้อย หลายคนคงรู้อยู่ตามด่าน อ้าวเฮ้ยเขาปล่อยมาเลยปล่อยก็ปล่อยใช่ไหมครับก็เป็นซะแบบนี้แหละฮะก็เป็นซะแบบนี้นะครับทีนี้เอาละไม่เป็นไรนะก็ไปวิพากษ์วิจารณ์กันเอาเป็นว่าข้อเท็จจริงมาวิเคราะห์เล่าสู่ฟังกันแล้วกันนะครับนี่คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์ในวันนี้นะครับตั้งแต่ต้นจนจบและรวมถึงต้นทางของกระบวนการในการกักตัวมันคืออะไรผมก็หยิบยกมาให้วิเคราะห์กันให้เห็นภาพทั้งหมดไปเรียบร้อย